ตกใจ
โหสะบัดเข้าหัวโคตรเท่
เฮ้ยระวังระวัง
bye bye โคตรมัน
One enemy remaining. Flawless.
โอ้มันชิบหาย มีแต่คำว่าตายตายบอกกันเลย
Spike down mid. One enemy remaining.
เก็บสี่ไปเลย
ฮะ ไม่มีกูเล่นจริงจังอยู่ครับรอบนึงแล้วที่เหลือกูก็โมงต่อเลย
โอ้โดนอยู่ดี
เฮีย ยิงไอสัตว์มันยิงสุ่มโดนกู เฮ้ยเข้าวาร์ปมีคนเข้าวาร์ป
โอ้ยสตัน
กูว่ามีแค่คนเดียวแล้วล่ะ
One enemy remaining.
กูรู้แล้วมันอยู่ไหนเฮียรอโอเคมัน
เอ้าเอะเฉย
เอเคเอ
โอ้โห มีสองตัว มีโอดินด้วย
ใช่เหรอ
โอดิน คิวจอย
One enemy remaining.
เหี้ยโคตรสวย GG นะ GG รอแล้วพี่
น่ะ โอ้ แปลกว่ะ อะไร <laughs> มาเชลแล้วทำไม อุ้ยมาเชลไอ้นี่ด้วยไกอาด้วย
อะ
โปรเฮียอยู่มิด
เอ้ย
เฮ้ยเอาโอ้ยอ๋อ เออ ไอ้เฮียเล่นกับ
ใจเอ๋ผมอะ
เล่นกับไอ้เชียโอแล้วคมไอ้เฮียเล่นกับพวกไอ้เฮ้ยสกายไปไหนอะสกาย สกายไปไหนสกาย <laughs> สกายไปไหนสกาย
ไปอีกหนึ่ง
นิกมีชุบแล้วใช่ไหมนิก
รอทุบกิมอยู่
งั้นวิ่งเลยแล้วกัน โอเค drop ตายหากันหมด
Down B. One enemy remaining.
เออสวย เอ็ดพี่หายอีกแล้วนิก เอ็ดพี่หายเพราะเองอีกแล้วนิก
เออเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนกูจอยอีกแล้ว ไม่นะ
นี่ไง
โอ้
จบสวยๆ
Spike down A.
โอ้ชิต
Last player standing. One enemy remaining.
เอสไปดิครับถ้าเอสไปดิครับ